ภารกิจตามหาไส้เดือนครับ
อย่างเงี้ยพอตัวเลย
พานแมวบอกว่าได้ตัวใหญ่ๆครับ
เนี่ย
ไส้เดือนข้างทางครับ ภารกิจพานแมวหาไส้เดือนครับ วันนี้จะออกได้ ปลากรายครับปลากรายกับสวายครับของชอบเขาครับ หาไส้เดือนริมฝั่งครับ ข้างถนนหนทาง รถก็วิ่งเสียงดัง เจอแล้วครับหนึ่งตัว ไส้เดือนครับ ของชอบปลากายของชอบสวาย เย็นนี้นะครับมาลุ้นว่าจะได้สักกี่ตัวสำหรับภารกิจตามล่าปลากายและสวาย ตอนนี้หาวัตถุดิบกันครับ วัตถุดิบก็แบบบ้านๆครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายหาขุดเอาตามข้างทางครับ ตามริมน้ำริมขอบบ่อครับวันนี้ริมถนนครับ ริมน้ำด้วยครับ โดยพันแมวครับผู้เชี่ยวชาญเรื่องการหาไส้เดือนครับ แนะนำว่าเคยมาขุดที่นี่มันมีตัวโอ้ตัวใหญ่ใช้ได้ครับอย่างนี้โอเคครับ โอเคครับขอเรื่องคอยติดตามชมด้วยกันนะครับเย็นนี้ครับจะมีตัวให้เห็นไหมครับโดยพานแมวครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
แต่ไปจะดู
ตั้งแต่ชะโดแล้วครับ FC อาจจะรออยู่ครับว่าพานแมวหายไปไหนครับ ช่วงนี้โอทีเยอะไม่ค่อยมีเวลาครับ มีเวลาก็ได้ออกล่าด้วยกันครับ คอยติดตามชมนะครับ ตกปลายามเย็นเหมือนเดิมครับ กับพานแมวครับ คืนนี้
ไม่แล้วครับ
ไม่รู้จะได้เปล่าไม่รู้นะครับเหยื่อไส้เดือนครับไปหากันเมื่อกลางวัน แล้วก็น้ำแดงสวาย ลองสองสูตรครับ ทั้งสวายแล้วก็ทั้งปลากายเห็นขึ้น จะดูว่าสูตรไหนจะกินนะครับ สวายที่นี่ก็กินไส้เดือนครับ บางทีกินไส้เดือนบางทีกินขนมปังครับแล้วแต่สูตรแต่ก็ลงไปสองเหยื่อ ถ้าเหยื่อไหนกินดีเราก็จะเปลี่ยนเป็นเหยื่อนั้นนะครับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ กับพันแมวครับเหมือนเดิมครับ เจ้าเก่าครับ มาติดตามชมนะครับ วันนี้จะมีตัวเห็นไหมครับ เอาละครับ พันแมวนะครับเอาละครับพันแมวนะครับ มีลุ้นครับ มีดึงครับพันแมวครับ ดูสิว่าจะได้ตัวไหมครับเมื่อกี้มีดึงครับมีดึง มั่นใจไหมครับมีดึงไหมไม่ดึงก็วางก่อน มีตึบตึบคามือไหมครับ อ้าวใจเย็นก่อนใจเย็นตึบครับ เอาละครับ ตัวแรกของเย็นนี้นะครับ
ครับ
ใส่กิโลครับน้าแมวครับ
อืม น่าจะสองกว่านะ
2 หรือ 3ได้เนาะ
อืม
ประมาณ 2 ถึง 3 โลนะครับ นะครับมันกินเนิบๆนะฮะตาแมวนะ กินเนิบๆครับ คอยลุ้นคันต่อไปนะครับ ตอนแรกของน้าแมวก็กินเนิบๆอย่างนี้นะ มีหลายตัวนะน้าแมวนะ ดูคอยดูตัวต่อไปนะครับ เปิดงานได้สวยครับเดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปครับ